เราก็เปิดขวดกันเลยนะ กับอะไรนะ น้ำช่อดอกมะพร้าวนะ have a health นะ นี่นี่เป็นอะไรดอกอะไรสักอย่างดอกซากุระนะ แต่เป็นภาษาเกาหลีนะ อ่านไม่ออกอันนี้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำดอก น้ำช่อดอกไม้นะ สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร หรือเปล่าวะ เอ็ม แอล มิลลิลิตร มิลลิ สามขีดอะอ่ะ ถ้าเป็นกิโลอะอันนี้ก็นะ no sugar add นะ ไม่มีน้ำตาล อันนี้เล็กอ่านไม่ออกอะเพอ อะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ยไม่มีไม่ไม่มีอะไรไม่มีใบไม้มั้งเนี่ยมันเป็นรูปใบไม้อะแล้วก็อันนี้ไม่ได้อะไร no water add ไม่มีน้ำนะ ไม่ผสมน้ำนั่นเองนะนี่หอมหวานอร่อยสดชื่นนะแต่สดอาหารสดสะอาดผ่านการผ่านกระบวนการสเตริบิลิส sterilization ถ้าว่าเราก็อ่านอะไร stabilization นี้ไม่ใช่นะ อ่านไม่ออกกันก็เป็นอะไรนะ ระบบการทำความเขาเรียกว่าอะไรทำความร้อนให้ให้ความร้อนตอนบรรจุนะ น่าจะว่าอันนี้ก็เป็นเลยอ๋อรูปดอกมะพร้าวนะ แต่ว่าเป็นกราฟิกนะดูไม่ชัดหรอกเพราะว่ามันเป็น มันปาดสีปืดเดียวอ่ะ มันไม่ได้ไล่โทนไล่อะไรนะ ก็ประมาณประมาณนี้นะสำหรับ อะไรนะ น้ำช่อดอกมะพร้าวเรามาแกะกันเลยนะ มาชิมกันว่าจะเป็นยังไงนะ อ่ะ เปิดเลยขออนุญาตนะ ปัญหามันคือ ไอเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะที่เปิดกระป๋องปลอมนะ อันนี้ปลอมทำของทำเลียนแบบนะทำเหมือนมากเลยนะ แต่ว่านี่ดูเหล็กบางกระจึ้งหนึ่งดูสภาพแล้วไม่น่าจะเปิดได้แล้วดูแง่งดูอะไรไม่น่าเปิดได้อะตรงๆอะนะเนี่ยคืออากาศขึ้นนะ แต่ว่าเปิดไม่ได้เนี่ยอากาศขึ้นนะแฝแฝเนี่ยเนี่ยแต่ไม่ขึ้นนะอันเนี้ยเนี่ยแล้วนิ้วเราจะไปโดนไอ้แง่งนี้ด้วยนะ ดูสภาพแล้วก็ต้องถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้เนี่ยเนี่ยนะไม่ได้นะ ของปลอมน่าจะมาจากอะไรนะร้านยี่สิบ บาทนะ อันนี้ใช้ไม่ได้นะไอ้แง่งอะไรเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะ ทำเหมือนนะของทำเลียนแบบ นะแต่เดี๋ยวจะลองงัดดูนะถ้าไม่ได้เดี๋ยวไปหาไฟแช็ก มาดีกว่าเนาะง่ายกว่าหรือเหล็กอะไรก็ได้เปิดบุบแต่ไม่ได้เอานี้แล้วกัน นะความรู้เก่าเนี่ยสมัยเรียนหนังสือนะ นะ ไม่รู้วิชาอะไรนะ <laughs> วิชาเปิดเปิดฝาโซดา โอ้ย ไม่ได้เปิดมาเท่าไหร่เนี่ย สิบยี่สิบปีนะ โหเกิน สิบปีสิบปีนะเราห่างหายจากวงการ การเปิดขวดโซดา โอ้ย แข็งโป๊ก โอ้เมื่อก่อนงัดขึ้นนะเมื่อก่อนมีอะไรนะไฟแช็กก็งัดได้นะเดี๋ยวนี้แก่แล้วนิ้วนิ้วไม่แข็งแรงแล้ว เฮ้ยเมื่อเช้ายังงัดได้เลย ขวดเก่างัดได้ขวดนี้งัดไม่ได้นะอ่ะ อะไร จริงๆก็ใช้อะไรนะตรงนี้ข้อป๊อกนะ แต่ว่านั่นแหละ ตามอายุนะ <laughs> อายุไข โอ้ย เมื่อเช้าลองไฟแช็กนะตูแตกเลยโอ้โหเลยต้องใช้เหล็กนะเลยใช้อันนี้งัด ได้อยู่ขวดเก่านะแต่ยิง ก็หาที่ดีหาที่เปิดง่ายสุด มันเหล็กจริงป่าวะเนี่ย เออเหมือนงอเลยนะ กลายเป็นไอ้นี่ก็ของปลอมอีกนะใช้ไม่ได้ <laughs> ลองด้านข้างสิ โอ้ย เนี่ยมันหลุดแล้วแหละเพราะว่าไอเนี่ยมันงัดได้แต่ว่ามันไม่ออกนะเพราะว่ามันเป็น ที่เปิดปลอมนะ เอออ่ะ โอเคโอ้โห โง่นะเขาเรียกเขาเรียกโง่นะเปิดตั้งนานอ่ะเราเปิดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะลองชิมนะ หาแก้วมาก่อน นะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง มากันแล้วนะนี่เปิดมาแล้วนะ ลองชิมเปล่าๆดูก่อนนะ นี่ นะ เทดังอักอักอักเลยนะ ไม่มีความสุขุมเลยนะนี่นะ สีก็ประมาณนี้ตุนๆนะเขาตัดมาจากช่อดอก ดมดูก็ หอมเลยแหละ หวาน สดชื่นหวานเจี๊ยบเลยนะอ่ะเดี๋ยวไปลองใส่น้ำแข็งกัน แข็งมาแล้วนะ เราก็จะเทใส่ดูนะ ประมาณนี้นะ น่าจะได้ประมาณสัก แก้วกว่าๆ อ่า นี่นะ ใส่น้ำแข็งก็ น่า รับประทานอย่างนี้นะ อ่ะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะลองชิมนะ น้ำช่อดอกไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ น้ำช่อดอกมะพร้าว ไม่ใช่น้ำช่อดอกไม้นะ ชิมดู อื้อหือ โอ้ย สดชื่น หวานเจี๊ยบ นะ ถ้าใครชอบหวานๆก็ ใส่น้ำแข็งให้เย็นเลย แต่ถ้าใครชอบ หวานน้อยๆ ก็อาจจะต้องรอให้น้ำแข็งละลาย หรือไม่ก็ อะไรนะ หาน้ำมาใส่แบบเฮลซ์บลูบอยนะ แต่จริงๆก็ ทิ้งไว้สักนิดนึง ก็รสชาติก็ น่าจะ ดีนะ แต่ถ้าใครชอบกินหวานๆเนี่ย ใส่น้ำแข็งปุ๊บกินได้เลยนะ ก็อารมณ์คล้ายๆน้ำตาลสดนะ แต่ว่าน่าจะมีความหอม มากกว่านะ แต่ที่ผมลองชิมแล้วเนี่ย เวลาเลอมันจะเหมือนรู้สึกเหมือนเราจะกินแบบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นิดๆนะ ก็ถ้าใครชอบก็น่าจะได้อารมณ์อยู่ นะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณประมาณนี้นะ สำหรับ อะไรเนี่ย have a health นะ น้ำช่อดอกมะพร้าวนะ สอยไปหมดแล้ว นะ ได้ประมาณสัก หนึ่งแก้ว แก้วถึง แก้วครึ่ง เกือบสองแก้ว ไม่น่าจะเต็มสองแก้วนะ แต่ถ้าใส่น้ำแข็ง เยอะๆ ดีๆ ละเอียดละเอียดก็คงได้สองแก้วนะ แต่ถ้าน้ำแข็งน้อยๆ อะไรเงี้ย น่าจะได้สักแก้วกว่าๆ ก็ดื่มเย็นๆ สำหรับหน้าร้อนอย่างนี้นะ ประมาณนี้แหละ กินต่อดีกว่า